ซื้อมาเป็นคู่เลยเป้
ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องโนนสังรถไถซิ่งเหมือนเดิมพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า มื้อนี้บ่อยากบรรยายเลยพี่น้อง แฮกบ่ดีละล่ะ กะบ่เป็นหยัง ซ่างมัน มันก็ต้องมีเพมีพังบ้างล่ะ เหยียบตอพี่น้องข้างนี่ล่ะ ฮอดกระดูกงูเลย ใส่บุรแผลมันใส่ ใส่หนอ อยู่ข้างบนหรือเปล่านี่ดิครับพี่น้อง เดี๋ยวได้เบิ่งใกล้พี่น้อง นี่ครับ โอ้ จบเลย จบเลยพี่น้อง ไปอีก เพราะว่าเกี่ยวนาน้ำน่าจะขาด 100% เกี่ยวกับนาบ่น่าจะเกินงานหนึ่ง จบ เบิดสิทธิ์เลยพี่น้อง ไปถ่ายพี่น้องมึงกะ จักสิว่าจั่งใดก็บอกบ่ถูกนะ มันก็เป็นเรื่องปกติละนี่ ยางเนาะ แต่ขนาดแต่เหล็กแต่ขางมันก็ยังมุ่นยังเพยังพัง มันเป็นเรื่องปกตินะพี่น้อง
โอ้ยเรื่องปกติเนี่ยเนาะ
ช่างมัน บ่เป็นหยัง
ถ้ามัน
นำสู่ต่อไป
ถ้าเป็นผู้อื่นเปลี่ยนเป็นคู่เลยเด้
นั่น <laughs> อย่าไปว่าคู่นะพ่อเอ้ย เจ้าว่าเส้นนี้จักบาทนี่ เบิกศูนย์มาเลยครับตัวนี้ ผมไปซื้อศูนย์มาเมื่อกี้นี่ เบิกศูนย์มาอยู่ 21,400 บาท ศูนย์กันทรารมย์ครับพี่น้อง โอ้
ถูกไปก่อน
จบเลย ธรรมดาดิ
ถูกดึงซอยกันดี ถูกจะถูกถูกว่าดี
บ้า
หนัก หนักขนาดเขาเอาโฟล์คลิฟต์ยกขึ้นเนี่ยก็สิหนักเติบตัวเนาะ
โอ้ย ซ้ำหมูสามตัวแล้วนี่ หมูยังเอา
พี่น้อง ว่าแม่นหามหมูไปขา จะหามแท็กไปใส่ล้อ จะไปเงาะพี่เงาะพังนี่นักเงาะเป็นอย่างเนาะ กะบ่เป็นหยังพี่น้อง ก็คือว่าดอก บ่แม่นว่าบ่เป็นหยัง ก็บ่แฮงคือกันนั่นน่ะ
หาหมู หาหมู
ไอ้เฮ็ดจังได๋
โอ้ย หาหมูแล้วนี่เด้อ เออ ตายว่าบาดนี้
นี่ล่ะ นี่ล่ะ พ่อว่าคือหยังเกาะ คือหยังเกาะ ลาวซื้อเหล็ก
เออ ลาวซื้อเหล็ก
เจ๊กซื้อนา
เจ๊กซื้อนา
โอ้ย มันแม่นอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากถูกให้ซื้อรถเกี่ยวกับรถไถเด้อ
หนังหนังเลย
ใครอยู่ดอกแม่เฒ่าหน้าหลายอยู่ ตาย โอ้ เส้นนี่ 21,400 บาท ตาย ปาดติโต เห็นแต่ว่างอได้ งอได้ จักงอได้แบบใดวะติ กะอยากถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอก บ่หยังดอก โอ้ย เมื่อยใจเด้อมื้อนี้ เบิดเกือบ 30,000 เด้อมื้อนี้ 20,000 กว่าบาท
เฮ้ย เบิดเท่าไหร่ก็ช่างมัน เป็นของเฮาเบิด เดี๋ยวเป้ เสียเป้สักอย่างบ่ย่าน
นั่น เอาอีกแล้ว
ของจังซี่ เสียเป้บ่ได้ตื่นเต้น
จัดไป อย่าให้เสีย พี่น้อง บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวมันก็สิได้คืนมาตัวเนาะ ผู้ใดก็เป็นกำลังใจให้กัน ซอยๆ กันไป
โอ้ย
เฮ็ดจังได๋ หมาก็บ่หมา หมาสิกินรถบาดนี่ เอ้า วันหนึ่งตอกินแท็กแล้ว หมาก็ยังสิมากินรถอีกอยู่นี่ ตาย เอาเรื่องไป พี่น้องมือนำกันนี่นะครับ โอ้ย พอดีช่างมาจากสุพรรณ มันก็ตอนนี้เปลี่ยนสเตอร์อยู่
ตลาดเศรษฐีเขาไปขาย
ใส่น้ำยาล็อกเกียร์อยู่บ่เสี่ยง
ใส่อยู่
โอ้ ตัวนี้ก็เปลี่ยนสเตอร์นำแน่พี่น้อง เปลี่ยนไอ้เฟืองขับมัน มันโดนละ มันบ่ได้เปลี่ยนจักเทื่อ เบิกศูนย์มากันในตัวนี้ ผมบ่ซื้อของข้างนอกง่ายๆ เด้ เพราะมันใส่บ่ทนนะพี่น้อง
แต่มันซื้อมอเตอร์ไซค์มื้อนี้ก็ได้คันหนึ่งแล้ว
คันหนึ่งแล้ว รถมือสอง
คันเวฟก็เวฟมือสอง มือสองสภาพเกือบ 100% พุ้นเด้ คันซื้อมื้อนี้ ตาย เฮ็ดจั่งใด๋ล่ะมื้อนี้
เกี่ยวอีกสามงานก็ได้ละ แท็กข้างเดียวนี่
เงินนี่สิไปเอานำไผ ไปไล่นำแง่พุ้นบ่เงินนั่น โอ้ย
เกี่ยวนาปุ๋ยก็ได้แล้วนี่ เงินหมื่นนี่ 10 กว่าไร่อยู่นี่ คืนเนี่ย
เห็นแต่ว่าได้ เห็นแต่ว่าได้ ว่าติบ่เห็นสุขภาพเลย
ได้ผู้ดีนี่ หน้าสองหน้านี่ซ้ำได้แท็กคู่หนึ่งนี่ เออ พอหน้าผู้เลิกก็จักไร่ 12 10 ไร่ก็ 6,000 อยู่นี่ก็ 10 ไร่
พอบ่น้ำยาล็อกเกี่ยว
12,000
เบิด ก็เบิดพอดีบ่
ก็กำลังได้เครื่องเดียวมื้อนี้จะได้ค้างเครื่องหนึ่ง
เดี๋ยวได้น็อตมัน
ไอ้ต้นน็อต
ลาวซื้อเหล็กเจ๊กซื้อนาเขา แม่นความผู้เฒ่าละว่าอีหลี อย่าไปเถียงเด้อ แม่นอีหลีตัวละ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง ซ่างมันเด้อ
ใจมัน
มื้อเช้าก็สายพานเส้นนี่ เท่าไหร่ล่ะ 700 เอ้ย 670 บาท ปาดที่โธ่ ขายไปสร้างตึกบ่
มื้อเช้าเด้อเป้
เพียง เพียงกับเพียงผู้โล ยังบ่ครับ
มื้อเช้าเด้อ
เดี๋ยวจัดการให้
คูโบต้าใช้อะไร
ผมมีถึงมัน 9 ไร่เนาะอยู่หั่น มัน 9 ไร่ โอเค เดี๋ยวจัดการให้ ใส่ละต้น มึงไปเอาแม่แรงมาแล้วบ่ต้น ขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นข้างบนเลย ฟ้าวๆ มันสิค่ำเนี่ย มันบ่ได้งาน ได้การได้มื้อนี้
แม่แรงตัวใหญ่คือบ่ลูกแรงจังหน่อย
เอาอันนี้มาเก่งอัน
เอาขึ้นกลางเลยเทื่อเดียวเลย แม่แรงตัวมันยกได้ 20 ตันอยู่
เอาใส่กลางเลย
20 ตัน มัน 6 ตัน บ่ผิดด้วย
ตันยกบ่ขึ้นหรอก
เฮ็ดเบิ่งพี่เบิ่งน้องเด้อพี่น้องเด้อ
นี่คือบ่อนฝานพี่ไปนี่
มาเบิด ยังอยู่หน่อยเดียว
เอาไว้นี่
เฮ็ดพี่น้องเบิ่ง โอ้ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เกือบ 30,000 แล้วล่ะ โอ้ย ตาย
โอ้ย ซ้ำนี่จะเป้บ่ได้ไปตกใจหรอก
เอาอีกแล้วผู้เว้ย
ทีมดอกซ้ำ
เอาไว้เบิกให้นะ พอจักหมื่นสองหมื่นนี่แหม
สิว่าหยังหน่อย
กินสูงจะมีบักขาม มีสมมีเสียวบ่
โอ้ย
เขาว่าสิยืมเงินลาวดอกหมื่น ลาวว่าอย่ามายืมเด้หมื่นหนึ่ง ให้ยืมแสนหนึ่งก็สิบ่ลืมแล้วว่า
ยืมแสน
ให้ยืมแสนหนึ่งให้ยืม แต่ว่ายืมหมื่นหนึ่งบ่ให้ยืม ว่าซั่นมันลืมว่าซั่น เอ้า
ของใหม่มันจักบาท
ตัวใด ตัวนี้มันคู่ละ สมมุติว่าข้างเดียวจังซี่เด้ มัน 1,300
เขาไปขายยายปูนซื้อเพราะ 20 บาทวะนี่
ยายปูนก็สิซื้อบางโอ้ย 20 บาทบ่ฮอดดอก
เขาไปขายยาย
บ่ ไว้เป็นอะไรมันใส่ได้อยู่ ผมบ่ได้กลับสเตอร์นะไอ้
คนเอาอุปกรณ์เนี่ยเถียงเถิง
หัวหน้า ผมบ่ได้กลับ ถ้าเฮากลับ อันมันก็พอใช้ได้อยู่ แต่ว่าผมบ่มักนะ คันพอใช้ไม่ใช่ผมเปลี่ยนเลย ผมบ่เอาเลย เวลามันเกิดปัญหามาในหน้างานมันยาก
แม่น
จั่งซี้เสียเวลาเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเกี่ยวข้าวก็ได้หลายไร่เติบเด้พี่น้อง ก็ได้เงินหลายบาทเด้ นี่ก็สิมาเฮ็ดคุ้มเฮ็ดหยังมันกึกกึ๋ยอยู่นี่ ตาย เอาวิดีโอนี้ขอเพียงไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวยามประกอบได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ